พกพาไปไหนก็สะดวกใช้ยังไงก็ work นี่คือ WEMI 3 in 1 ไม้เซลฟี่ Mini M1 รุ่นเล็กที่ความสามารถไม่เล็กเลยนะคะ ใช้ได้ 3 แบบในอันเดียวเป็นไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้อง รีโมทบลูทูธแยกถ่ายเองได้ไม่ต้องง้อใครค่ะ ขนาดเล็กพับเก็บได้พกใส่กระเป๋าเสื้อยังได้เลย แถมยังน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง วัสดุดีไม่ก๊องแก๊งจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือไลฟ์สดก็สะดวกสุดๆ จับถนัดมือหมุนมุมได้ 360 องศา อยากได้มุมสูงมุมล่างถ่ายรีวิว หรือถ่ายรูปรวมก็จัดได้หมดเลยค่ะ แบตอึดมากๆ รีโมทเชื่อมต่อไว ใช้ได้ทั้ง iPhone และ Android แค่เปิดบลูทูธก็ใช้ได้เลยไม่ต้องลงแอปเพิ่ม ราคาโปรตอนนี้นะคะ ลดเหลือแค่100กว่าบาทค่ะ จากปกติ 400 กว่าบาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งสายเที่ยวทั้งทำงาน ทั้งทำคอนเทนต์ จัดส่งฟรีแถมส่งไวรับของภายใน 2-3 วัน ใครยังไม่มีรีบจัดเลยค่ะ ของมันต้องมีนะคะสำหรับสายถ่ายรูปสาย vlog หรือแม่ค้าออนไลน์กดซื้อเลยนะคะ แล้วไปถ่ายรูปสวยๆด้วยกันค่ะ